นี่คือก้อนตอนแรกเป็นก้อนนี้ใช่ไหม
และใช่ หากอยากจักบูชาที่บ้าน จักเป็นก้อนเยี่ยงนี้
เป็นสีเหมือนไทเทเนียมเนี่ยดูดิ
มันเป็นแร่เหล็กไหลเจ็ดสี
พี่ดูดินี่ความอลังการของผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนนะ
นี่อันเนี้ยถ้าสังเกตอ่ะมันเหมือนคล้ายๆรูป
คนนั่งสมาธิป่ะเหมือนมากใช่
ใช่คน คล้ายๆคนนั่งสมาธิเลยนะองค์อันเนี้ย
ใช่ สวยนี่สวยมากเลย
ใช่
โอ้แต่ชิ้นคือแบบไม่ธรรมดาจริงทุกคนตั้งแต่แรกไหลจนถึงแก้วขนเหล็กตรงนี้ที่
แก้วและอย่างความพิเศษแก้วคนเหล็กตรงไหนรู้ป่ะ
ครับ
ถ้าดูดีๆอ่ะเขาจะมีไหมทองนะรู้จักไหมทองไหมสีเหลืองนี่คือไหมทอง
อ๋อเรียกคำว่าไหมทอง
ใช่ เขาเรียกว่าไหมทอง
มีความพิเศษ
ใช่
มากกว่าขนเหล็ก
ใช่
อ๋อคือ
คือมันจะมีไหมทองสีดำกับไหมทองสีทอง
อ๋อ
จะเป็นขนเหล็กและไหมทองจักดีแลเหมือนเหมือนกัน
เนี่ยแหละ ใช่ ใช่ดีเหมือนกันเลย
อืม
และแค่ต่างกันแค่สี
แค่ต่างกันแค่สีแต่ว่าดีเหมือนกัน
เขาอาจจะนึกอีกอย่างหนึ่งว่าแลแก้วโป่งขาง
ใช่อีกอย่างแก้วทองคำ
อ๋อ แต่สวยหมดเลยอะ
นี่
สวย
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่าเริ่มสงสารเพื่อนแล้วนะครับอยู่ๆเพื่อนเนี่ยก็โทรมาเล่าให้ผมฟังนะก็เพื่อนแฝดนะครับโทรมาเล่าให้ฟังเกี่ยวอาจารย์ของดวงฤดีหรือว่าพรรคพวกของไอ้นางดวงฤดีเนี่ยพี่ๆนะตอนนี้คือเหมือนแบบเขาจะเล่นงานเพื่อนผมเนี่ย หนักมากๆเลยนะครับเพื่อนแฝดก็เลยโทรมาหาผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยแฟรงค์ อะไรว่าเราเห็นนายมีแก้วขนเหล็กเราเห็นนายมีแร่เหล็กไหลอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปหานายนะเราจะไปดูแก้วขนเหล็กนายแล้วก็จะไปไอเนี้ยเหมือนแบบว่า จะขอแบบติดตัวอะไรไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้พวกดวงฤดีหรือว่าอาจารย์ของดวงฤดีเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็รุนแรงแล้วก็ทำร้ายเพื่อนแฝดผมตลอดเลยนะพี่ผมบอกเลยว่าแก้ว ขนเหล็กของผมแล้วก็แร่เหล็กไหลเนี่ยมีของดีเยอะแล้วก็อีกอย่างช่วยป้องกันพวกผีปีศาจป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเพื่อนแฝดจะเดินทางมาหาผมที่บ้านเพื่อมาเอาแก้วขนเหล็กแล้วก็แร่เหล็กไหลนะพี่ยังไงก็ผมเองก็สงสารเพื่อนนะก็เลยอยากให้เพื่อนนี่ได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอีกอย่างเพื่อนเนี่ยต้องเดินทางเข้าป่าบ่อยอาจจะต้องเจอกับอาจารย์ของดวงฤดีหรือว่าพรรคพวกของดวงฤดีนะพี่ๆนะยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาแก้วขนเหล็กแล้วก็แร่เหล็กไหลเนี่ย ให้เพื่อนแฝดเอาไว้ติดตัวนะครับพี่นะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะพี่ๆนะ เอา
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ผมแฝดใหญ่ครับผม
แสงเดือนค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็เพื่อนแฝดก็เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็เพื่อนแฝดเล็กก็ติดธุระอยู่นะวันนี้ก็เพื่อนแฝดใหญ่ก็มาหาผมนะ
ไหว อ่า
อย่างที่ผมเล่าเลยนะพี่ก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเพื่อนแฝดก็เลยแบบว่าเพื่อนแฝดต้องเดินทางมาหาเพื่อที่แบบจะมาอะไรนะ
อืม ขอความช่วยเหลือด้วยแล้วก็ ตอนเนี้ยผมเจอเหตุการณ์ที่ผมไม่สามารถที่จะใช้ตัวเองอะคนเดียวอะ ต่อต้านหรือสู้คนได้ก็คือ ดวงฤดีที่ตอนนี้เกิดเรื่องร้ายมากมายที่ไม่แฟนก็จะรู้บ้างคร่าวๆบ้างแหละที่ดูคลิปไปนะ
อ๋อ รู้ครับ ผมดูคลิปตลอดเลย
ก็ดวงฤดีก็ เอาตรงไม่ใช่คนเดิมละที่ผมเคยรู้จักนะนางมีแผนกับแรกอยู่แล้วนะ
อืม
จนผมทำให้ผมแบบหลงใหลต่างๆแต่ตอนนี้คือไม่ใช่แล้วนะนางกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นศัตรูกับเรา
อ๋อ
แล้วก็ตอนเนี้ย นางมีอาจารย์ของนางที่เป็นหมอผีที่แบบเก่งเรื่องวิชา พวกของมนต์ดำต่างๆนะที่ผมอะคาดไม่ถึงจริงว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
อืม
ก็เลยรบกวนนะให้ Mr. frank กับพี่หญิงเพชรอะช่วยถอดช่วยหน่อยผมอยากได้ของศักดิ์สิทธิ์ที่ป้องกันตัวซึ่งผมยังไม่รู้ว่าผม จะได้อะไรกลับไปวันนี้แล้วก็จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหน ผมเคยมีแล้วผมก็ทำหายไปแล้วมีคนขโมยของผมไป ก็เลยอยากมารบกวน
ได้
Mr. frank กับพี่หญิงเพชรหน่อยแล้วก็น้องแสงเดือนเองก็อยากได้ของศักดิ์สิทธิ์ติดตัวเหมือนกัน ก็เท่าที่ดูพี่หญิงเพชรมาแล้วก็ติดตามมานะ ก็ไม่ธรรมดา พี่หญิงเพชรก็ไม่ธรรมดาเลยนะ
ก็ เมื่อก่อนเนี่ยคือดวงฤดีเนี่ยเคยมาที่บ้านนะ
เคยมาช่วงหนึ่ง
ตอนที่เขาเคยมาหาหญิงเพชรแล้วก็เขาก็เองก็ถูกใจนะครับ
ใช่แล้วก็ผมเปิดหน้าให้ดูแล้วนะวันนั้นนะ
ใช่แล้วก็ดวงฤดีก็เปิดหน้าแล้วก็หลังจากนั้นนะดวงฤดีมาอีกครั้งหนึ่งนะ
มาเหรอ
ใช่มาอีกครั้งหนึ่งดวงฤดีมาทานข้าวแล้วก็
อืม
เหมือนแบบว่าหญิงเพชรเนี่ย เขาจะมองดวงฤดีแบบเขาก็มองด้วยสายตาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมิตรภาพอะแต่ว่าหลังจากนั้นหญิงเพชรก็บอกว่าเหมือนแบบแปลกๆ
อ่า อ๋อรู้สึกเลยใช่ป่ะ
แต่ แต่หญิงเพชรเขาไม่พูดว่าแปลกๆนี่คืออะไร
อืมอืม
ก็หลังจากนี้ก็มันก็เริ่มมีข่าวของเพื่อนไปเรื่อยนะพี่
ละลายออกมาเรื่อยๆใช่ป่ะ
เรื่องร้ายๆนะครับ
ใช่
ก็เลยผมเห็นดูในคลิปเนี่ยอาจารย์ของดวงฤดีเนี่ยเขาน่าจะเก่งนะแต่ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะอาจารย์ไหนเก่งก็ เจอแก้วคนเหล็กกันแร่เหล็กไหลไปก็อยู่แน่ถ้าเป็นพวกขุนสายพูดผีปีศาจไอของพวกเนี้ยไม่ว่าจะโชคลาภเนี่ยเจอแก้วคนเหล็กเราไปนี่คือแก้วคนเหล็กแร่เหล็กไหลนี่คือจุดเลยนะ
อืม อืม เอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่แน่นอนเพราะว่า
ก็คือมันช่วยป้องกันพวกคุณใส่มนต์ดำโดยตรงอยู่แล้ว
โดยตรงแล้วก็อีกอย่างก็ PFC ก็โอ้โหหลายคนดูจากกันคอมเมนต์ต่างๆนั้นมี PFC เข้ามาชมแล้วก็ถูกโชคลาภอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม ก็วันนี้เป็นวันที่ดีมากแล้วผมได้มีโอกาสมาหาที่นี่แล้วก็พี่หญิงเพชรก็อยู่พอดีด้วย
อยู่
แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้หญิงเพชรกำลังนั่งสมาธิเดี๋ยวถ้าออกจากสมาธิเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมกับเพื่อนแฝดเนี่ยจะเดินเข้าไปทุกคนครับยังไงก็ฝากติดตามพี่แฝดพาไปเรื่อยด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องแสงเดือนด้วยนะพี่ๆนะใครที่ผมบอกเลยนะผมเนี่ยเป็นคนที่ทานเผ็ดอะไรไม่ได้นะแต่ผมเนี่ยลองทานน้ำพริกของน้องแสงเดือนแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ
อ่า ขอบคุณมากครับพี่ โอ้โห ชอบไหมฮะน้ำพริกปลานิลย่าง
น้ำพริก
ใช่
ครับผม
ปลานิลย่าง
น้ำพริกปลานิลย่างคืออร่อยมากๆเลยนะเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะพี่ FC นะมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
ใช่ให้เบอร์เลย
มีแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะซื้อ3กระปุกแถมกระปุกเล็ก1ค่ะค่ะได้นะคะ
ใช่ ไม่ว่าพี่จะซื้อกระปุกเล็กกระปุกใหญ่สามกระปุกขึ้นไปเราฟรีกระปุกเล็กหนึ่งกระปุกทุกคนนะไม่จำเป็นต้องซื้อกระปุกใหญ่กระปุกหนึ่งแต่ถ้าเป็นคลากันมาสามกระปุกเท่านั้นนะได้ฟรีหนึ่งกระปุกกระปุกเล็กนะทุกคนนะก็ใครสนใจติดต่อมาทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
เบอร์ก็ได้เบอร์ผมก็คือ
พี่แฝดก็ได้
0615930408 นะครับผมส่วนเบอร์น้องทางเดือนก็
ครับ
0933601722 นะคะ
ใช่ครับผม
โอเคครับพี่ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะก็ผมลองทานแล้วคืออร่อย
ติดต่อมาได้เลย ชอบใช่ไหมฮะ
ใช่คือผมรอบที่แล้วผมซื้อกระปุกใหญ่เลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อยมากอ่ะถามน้องแสงเดือนได้เลย
ก็เอาตรง
คือ
พี่แฟรงค์อุดหนุนทุกรอบเลย
มันเป็นเนื้อปลานิลที่ย่างมาแล้วนะไม่ใช่ปลานิลแบบว่าเอาไปทอดหรือว่าอะไรเป็นปลานิลย่างนะแล้วมา
อืม
ปลานิลย่าง
ทำคั่วน้ำพริกมันถึงจะมีความกลมกล่อมแล้วก็หอมทุกคนนะใครที่ยังไม่ลองชิมยังไม่เคยจะ ซื้อไปทานอ่ะลองดูทุกคนลองกระปุกเล็กก่อนก็ได้นะลองกระปุกเล็กก่อนก็ได้ลองไปชิมก่อนถ้าติดใจค่อยมาซื้อใหม่นะทุกคน
ใช่ครับยังไงก็ใครสนใจก็ตามนั้นเลยนะพี่นะทั้งเบอร์โทรทั้งอะไรนะพี่ๆน้องหลง
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
หยินเพชรนั่งสมาธิเสร็จยังอ่ะวิลลี่ อะไรนะ
ยัง
ยังเหรอ
ไม่เป็นไรเราได้
ตอนนี้หญิงเพชรยังนั่งสมาธิไม่เสร็จนะ
เราก็จะนั่งคุยไปก่อนนะทุกคนนะไม่รีบซึ่งผมก็ดีใจที่มีโอกาสมาถึงบ้าน Mr. frank แล้วก็ผมรู้จักความก้าวหน้าของ Mr. frank คือมันเปลี่ยนจากเมื่อก่อนมากผมจะเล่าให้ฟังนะผมเป็นเพื่อนกับ
ใช่
Mr. frank ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วรู้เลยว่ารู้ตั้งแต่
โอ้สมัยตั้งแต่เด็ก
Mr. frank อยู่บ้านหลังไหนยังไงรู้ตั้งแต่ชีวิตอยู่
ๆใช่ครับ
ลำบากขนาดไหนมาก่อนทุกคนผมเห็นมาหมดแล้วซึ่งตอนนี้มันกลับจาก หน้ามือเป็นหลังหลังมือเป็นหน้ามือดิใช่ปะ
หน้ามือเป็นหลังมือ เออ
ก็เป็นอย่างนี้ละ
เออ
หลังมือเป็นหน้ามือละ
หลังมือเป็นหน้ามือ
ทุกอย่างดูเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างดูครบครันไปหมดซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะแม่แฟรงค์คือเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่ที่แบบเอาตรงนะ
อืม
ฐานะยากจนเลยดีกว่าพูดตรงๆเลยดีกว่ายากจนมาก
ใช้คำว่ายากจนดีกว่าซึ่งผมเองก็ไม่ต่างกันทุกคนแต่ตอนนี้เพื่อนแฟนผมนี่คือก้าวกระโดดไปคนละขั้นกับผมเยอะมากๆนะ
ไม่ใช่หรอก
ก้าวกระโดดไปเยอะมากมีทุกอย่างมีบ้านตัวเอง มี
ถือว่าเห็นการเติบโตที่แบบว่าไกลมากเลยเนาะ
พี่หญิงเพชรที่คอยดูแลอย่างดีด้วย จากเมื่อก่อนทุกคนเอาคือเปลี่ยนไปมากแต่ อย่างหนึ่งเพื่อไม่ใช่แฟนไม่ลืมเพื่อนหรือเปล่าไม่ลืมเพื่อนนะอย่างหนึ่งที่เพื่อนแฟนคือไม่ลืมเพื่อนนะ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนคนไหนมาไม่แฟนจะก้าวไปข้างหน้าแค่ไหนแต่คนที่เป็นเพื่อนแฟนคือยังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะ
ก็เหมือนเดิมครับ
ไม่มีคำว่าหยิ่งยโสหรือว่า
ไม่มีไม่มี
ทอดทิ้งหรือว่าไม่มีคำว่าอะไรครับว่าลืมเพื่อนลืมฝูงไม่ใช่นะ
ใช่
ยังมีความเป็นเพื่อนเหมือนเดิมยังจำกันได้นะ
ใช่ครับแล้วก็
ทุกคนถือว่านี่สิ่งที่ดีมากๆเลย
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นใครๆก็ถ้ามาก็เราก็ต้อนรับเสมอแต่ว่าที่เราไม่ต้อนรับก็คือแบบไหนรู้ป่ะ
นะต้อนรับ อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะมันจะมี PFC ไม่รู้ว่าจากไหนนะเขาอ้างตัวอันนี้พูดตรงๆเลยว่าอ้างตัวบอกว่ารู้จักกับผมแล้วก็มาหน้าบ้านผมเลยอ่ะ
อ่า
อืม
มาตีสนิทเออถือถุงปุ๋ยเลยผมก็ไม่อยู่ผมทำธุระแล้วมีกรณีแบบเนี้ยมาสองคนละ
เหนือบ้านเลยนะ แล้วใครพามาล่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าเขารู้จักกับผมแต่ผมเองไม่รู้จักกับเขาไง
ถือถุงปุ๋ยมาทำอะไรอ่ะ
เขาก็ ไม่รู้เขาถือถุงปุ๋ยมานั่งตรงนี้แหละมานั่งตรงนี้แล้วก็เราก็มองในกล้องแล้วก็
อ๋อ นี่คนนั้นป่ะที่เราไปเจอที่อะไร
หน้าตาน่ากลัวมาก
ไม่ใช่ไปอยู่ที่วัด
ที่ชมวิว
อะ
เออ
ไม่ไม่ไม่คนนั้นไม่ใช่
ก็เจอใช่ป่ะ
ใช่คนนั้นชื่อไอ้นายคนนั้นผมรู้จัก
ที่อยู่เพชรบุรีอะนะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกคนหนึ่งไอ้นี้เขาบอกเขามาจากกรุงเทพใช่ไหมน้องใหม่
อืม
ใช่ครับผม
น้องใหม่บอกว่ามาจากกรุงเทพนะเขาบอกเขามาจากกรุงเทพแล้วเขาติดรถอะไรทหารตำรวจเลยมาสักอย่างอ่ะเขาก็เลยมาที่นี่ผมไม่รู้ว่า เขาเข้ามาบ้านผมเนี่ยเขาต้องการอะไรแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือถ้าจะมาบ้านเนี่ยคือ มันต้องมีการโทรมาก่อนหรือว่าแจ้งกันก่อนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
แจ้ง
บุกรุก
บุกรุกมันเป็นการไม่ให้เกียรตินะถ้าจะโทรนัดกันสถานที่ต่างๆเราพอไปได้แต่ถ้าอยู่ๆมาโผล่แล้วก็มาบ้านเงี้ยมัน
อืม โผล่มาที่บ้านเลยมันความส่วนตัวมันหายหมดเลยไง
หายแล้วก็อีกอย่างที่บ้านผมเนี่ยรู้ๆกันอยู่ว่ามีเด็กน้อยเยอะนะครับความปลอดภัยมันจะน้อยลงนะ
ใช่
อย่างนี้นะพี่
ใช่ใช่ถูกควรจะเป็นแบบว่าเออจะมาก็แจ้งดีกว่าล่วงหน้าเออจะเจอที่ไหนไงไม่ใช่อยู่โผล่ปุ๊บปั๊บปั๊บที่บ้านเลยมันก็เสี่ยงนะทุกคนนะ
ๆใช่ครับ
ใช่เพราะว่าไม่ได้อยู่กันเองเนาะมีเด็กๆก็เยอะ
ใช่
ใช่ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้นะผมเองก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปถ่ายคลิปสักเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างรู้ใช่ไหมผมมีเรื่องฟุตบอลอยู่อะ
ใช่ซึ่งน้องเนี่ยเพื่อนแฟนผมอ่ะคือสนับสนุนเรื่องการกีฬาให้น้องๆในหมู่บ้านมากๆแล้วก็รวมทั้งน้องต้นไม้ที่ไปเตะฟุตบอลกับ Mr.
ใช่
frank ด้วยผมก็ดีใจที่น้องได้ อยู่ในกลุ่มในการแบบว่าเล่นกีฬาดีกว่าไปเล่นอย่างอื่นที่มันไม่ถูกไม่ควรนะ
ใช่แล้วก็บางคนเขาอาจจะสงสัยว่าผมเนี่ยมีทีมฟุตบอลเนี่ยคือผมเรียกตังค์จากเด็กๆไหมไปเตะจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เคยเรียกตังค์ไหม
อ่า อันนี้หายสงสัยเลย หายสงสัยเลย
วันนี้คลิปนี้ผมจะมาบอกเลยนะตั้งแต่ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาทำนะทีมฟุตบอลเนี่ยผมทำมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่น้องๆเนี่ยอายุ13
อืม อ่า
ตอนนี้15ปีเต็มละไม่เคยเสียตังค์สักบาทให้กับผมเลยนะ
ใช่
ไม่
ตอนที่น้องต้นไม้ไปก็ไม่เคยมีของเงินพวกเรานะคือน้องก็ไปแบบด้วยทั้งตัวเปล่ากับเสื้อผ้าแค่นั้นเองที่เหลือมีแต่แฟรงค์ support หมดไม่ว่าจะเป็นที่พักของกินต่างๆนะ
แล้วก็ ใช่ครับทีมนักฟุตบอลเนี่ยคือไปแล้วก็มีเช่าห้องให้ด้วยแล้วก็มีข้าวกิน3มื้อด้วยแล้วก็มีน้ำมีอะไรครบครันเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อ่า ใช่
เราออกเองหมด
น้องๆไม่ต้องออกกันเลยน้องๆคือเตรียมแค่แรงไปเพื่อไปเตะฟุตบอลแค่นั้นเองกับกำลังใจดีๆแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ คือ ใช่เกิดถ้าได้เงินรางวัลเนี่ยคือเราให้น้องไปหมด
ไปแบ่งกันเอง
คือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้อะไรไม่มีกันได้เสียเงินตรงนี้สักบาทเลยนะครับ
อืม
แล้วก็รอบที่แล้วเราไปได้รองแชมป์มาที่สุพรรณบุรีถ้วยใบนั้นก็คือถ้วยศักดิ์ศรีของทีมเราผมก็ยกให้น้องต้นไม้ไปนะ
อืม อ๋อเหรอเอออยู่ที่บ้านระดับสองใช่ไหมโอ้โห
อ่า ใช่ครับอันดับสองนะถ้วยเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
กว่าจะได้มาคือมันยากมากเลยนะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าสมัยนี้
อืม
ทีมเก่งๆดังๆเยอะ
ใช่ก้าวกระโดดขึ้นมาเยอะแล้วก็เด็กสมัยเนี้ยมันพัฒนาจากโซเชียลดูตามกันดูตามต่างแล้วก็เรียนรู้จากโซเชียลเยอะ
ก้าวกระโดดขึ้นเยอะ ใช่ แล้วก็อีกอย่างเป็นโรงเรียนกีฬาที่เขามีระบบระเบียบเนี่ยถือว่าเราได้ที่สองเนี่ยคือแบบ
อ๋อ ก็ถือว่าเก่งแล้วนะเก่งมาก
เก่งมากเลยนะ ก็ดูอ่ะห่านไปที่ไหนก็มีแต่ขาว
ๆอืม
บ้านเรามีแต่ขาวมีแต่ป่า
ใช่
ไม่มีโค้ชที่แบบว่าเก่งๆไม่ได้มีโค้ชที่เก่งไม่ได้มีสปอนเซอร์ที่หนาๆเราก็มีแค่ ใจของเราเองที่สู้
ใช่ทุกอย่างเกิดจากความตั้งใจของน้องด้วยที่อยากจะออกไปข้างนอกเพื่อจะไปดูโลกภายนอกนะดีกว่าอยู่ในป่าแบบไม่มีอะไรนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เออถือว่าดีมาก
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรน้องๆก็มีแผนที่จะต้องไปเตะบอลอีกหลายรายการมากเลยนะครับ
ๆอืม นี่ก็คือเป็นถือว่าเป็นพ่อคนหนึ่งก็ได้ของน้องที่คอย support น้องทุกอย่างนะนี่ Mr.
ใช่
frank เลยเป็นพ่อคนที่สองเลย
ก็คือ คือตั้งแต่เราไปได้ แชมป์มาอย่างเงี้ยรองแชมป์เนี่ยโอ้โห
กำลังใจมันฟูใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างมีหลายที่หลายสนามเนี่ยอยากจะดูเราเตะมากเลยนะ
อืม
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ทีมเรานะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่ๆเนี่ยกลับกลายเป็นชอบเราเฉยเลย
อืมกลับกลายว่าอยากจะให้เราไปเตะรายการนี้รายการนี้เพื่อแบบไปเป็นสร้างสีสันให้กับรายการด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างนะผมจะเล่าให้ฟังนะ เอที่เขาเป็น FC เราเลยนะเขาเรียกว่า หัวหน้าการไฟฟ้าเลยนะหัวหน้าการไฟฟ้าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เขาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลแต่เราไม่พูดว่าทีมไหนเขายังชอบทีมเราเลยนะ
อ่า อ่า อ่า
อืมใช่ครับคือทีมเราไปเตะที่ไหนเขาจะหยุดงานเลยอ่ะ
ไปดู
เพื่อที่ไปดูเลยเขาชอบมาก
นี่คือเขาเรียกว่า FC ตัวยงก็ว่าได้นะคนนะ
ใช่
อ่า วันนี้จะกล่าวว่าถ้าผมทำอะไรเสร็จแล้วคุยกับหญิงเพชรเสร็จครับผมกะจะชวน
เพราะว่า
Mr. frank ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันได้ไหม ไปเป็นเพื่อนกัน
คือ
ผมจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ไม่คือผมเองอะเช้าเช้าเนี่ยผมอาจจะต้องทานข้าว
ไหนก็มา
เข้าใจว่าผม
ตอนเที่ยงได้ไหม Mr.
เป็นกรดไหลย้อน
frank ตอนเที่ยงได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่บอกบนหน้ากล้องนะบอกกันได้ก็ได้นะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าผมมาตอนเช้าเนี่ยผมอาจจะต้องทานข้าวเพราะผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยถ้ากินเส้นอ่ะมันอาจจะ
อ่า อ๋อแล้วนี่กินยังเช้านี้กินยัง
ไม่ย่อย ยังเลยยังไม่หิวเพราะกินกาแฟไปนะ
ยังไม่หิว
ตื่นเช้ามาผมจะต้องกินกาแฟทุกเช้าเลย
<laughs> เรื่องมันกินข้าวหรือยังเนี่ยคุณบอกจะกินข้าวตอนเช้าคุณก็ยังไม่กินเลยคุณ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่คือตอนเช้ามันเนี่ยถ้าผมตื่นเช้า7 โมงเนี่ยผมจะกินกาแฟ
อ่า อ่าอ่า
ก็ผมจะกินข้าวสัก9 โมง10 โมงประมาณนี้แหละ
อ่า
หญิงเพชรน่าจะเสร็จแล้วมั้ง
แน่นอนได้แน่นอนพี่เพราะว่า
น้องใหม่เสร็จยัง
วันเนี้ยเอาตรงผมตั้งใจอย่างเดียวคือมาหาพี่หญิงเพชรกับมิสเตอร์แฟรงค์ไม่ว่าจะนานแค่ไหนผมจะอยู่
โอเคพี่ นี่รอเสร็จแล้วพี่
อะไรนะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วบอก
โอ้โหเป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่ผม
เราเข้าใจเลยเพราะว่าสมาธิ
นานมากเลย
ใช่แล้ว
ไอ้คือ
ต้องฟังสมาธิ
เขาเข้าถึงทุกอย่างไงแต่เรา
อันนี้เขาเข้าใจเพื่อนเราแบบ <laughs> นานนิดนึงนะแต่เราก็ต้องเข้าใจหญิงเพชรด้วยนะครับ
ไม่ ผมรู้เลยว่าการทำสมาธิคือไม่ใช่ว่าจะแค่5-6 วิ10 10 20ทีไม่ใช่ทุกคน
ไม่ใช่นะครับ
คนที่เข้าถึงจริงถึงจะรู้ว่าการนั่งสมาธิคือสำคัญแค่ไหนนะ
เสร็จยังน้องหลงเสร็จละโอเคทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเพื่อนแฝดหรือว่าเพื่อนใหญ่แล้วก็น้องแสงเดือนเนี่ยไปหาหญิงเพชรกันนะโอเคน้องใหม่กดเลยพี่หน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปหาหญิงเพชรละ
ตอนนี้พี่หญิงเพชรก็
เชิญครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่มัน โอ้กระดิ่งคือแบบกินใจมากทุกคน
เขาเชิญนะครับน้องแสงเดือนเชิญเลยครับ
กระดิ่งกระดิ่งเรียกทรัพย์กลิ่นโอ้โหช่วยเรียกทรัพย์
เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยนะ
พี่ครับตอนนี้เราสามคนนี้เข้ามาที่ ศาลาหญิงเพชรเรากำลังนั่งสมาธิอยู่
เปิดไฟนิดนึง
พี่พี่คนโต
พี่หญิงเพชรสวัสดีค่ะ
พี่หญิงเพชรสวัสดีครับท่าน ผมรู้ว่าท่านหรือว่าคุณหญิงเพชร
เรียกพี่ก็ได้นะครับ
นั่งตรงนี้ได้ใช่ไหม
พี่เพชร
เดี๋ยว
อ๋อดูน้องหมาไม่เคยเห็นน้องใหม่
ตกใจ
เอาน้องหมาไปเก็บก่อน
บนโต๊ะคืออะไรคนเต็มเลย
เยอะมาก
โทษทีนะไม่ได้แฟงโทษทีนะ
วางวางเดี๋ยวผม
พี่เพชรสวัสดีครับ
เยอะมากเป็นแบบ
โอ้โห ผมเนี่ยไม่รู้ว่าบุญตาจริงนะทุกคนได้เห็นแบบนี้
เดี๋ยวไปเอาแก้วเอาน้ำให้พี่เขาหน่อย
อะไรก็ได้นะ
เป็นยังไงกันบ้าง
สบายดีครับก็
สวัสดีค่ะ
จะมีเรื่องมารบกวนพี่หญิงเพชรหน่อยเรื่องที่ผมได้เล่าให้แฟรงค์คร่าวๆแล้วเรื่องของดวงฤดีแล้วก็อาจารย์ของนางที่ตอนนี้กำลังออกแบบ ทำร้ายคนอื่นด้วยแล้วก็มีอาคมที่ แบบว่าแก่งกล้าอย่างที่ผมทราบมานะพี่หญิงเพชรใช่อยากจะมารบกวนพี่หญิงเพชรแบบขอของศักดิ์สิทธิ์จากพี่หญิงเพชรนะครับผมไปบูชาแล้วก็ไปป้องกันตัวนะครับตอนเข้าป่าพี่หญิงเพชร
ได้ ไม่ต้องห่วงหรอกท่าน ช่วยผู้คนอื่นมากมาย
อืม
แต่มีสิ่งที่ดีช่วยท่านอยู่แต่เขามีวิชา ที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไป ร่ำเรียนมาจากที่ใดอาจจะ รุนแรงเสียหน่อยจะต้องระวังกัน
ทุกคนครับทุกคนฟังจากคำพูดที่หญิงเพชรนะไม่ใช่คนบางทีเราพูดนะทุกคนนะแต่เราคือจะพูดแบบกลางๆภาษากลางแบบเรียบง่ายแต่พวกเขาคือพูดแบบอารมณ์เหมือนแบบภาษา
เออ
คนเมื่อก่อน
ใช่
นะคนที่แบบเราตรงเราจะเข้าไม่ถึงจุดนั้นก็ได้นะแต่ผมอึ้งกับคำพูดของพี่หญิงเพชรที่แบบนิ่งแล้วก็รู้สึกว่ามีความเป็นแบบว่า ไม่ธรรมดาไม่เหมือนเราทุกคน ขอบคุณพี่แม่ขอบคุณมากครับ
มีเรื่องอะไรถามหญิงเพชรได้เลยนะต้องแบบยังไง
พี่หญิงเพชรครับ
อันนี้เป็นเหล็กอะไรนะเหล็กไหลใช่ไหม
แร่เหล็กไหลใช่ไหมที่พี่แฟรงค์บอก
ใช่ สิ่งนี้เขาเรียกว่าแร่เหล็กไหลเจ็ดสี
อืม
จะตีเวลา คุ้มครองพวกเรา
ครับพี่ อันนี้คือพี่หญิงเพชรคือมีการปลุกเสกมาจากพี่หญิงเพชรหมดแล้ว
ท่านปู่เราปลุกเสกมาแล้วแต่เราจะนั่งและปลุกเสกเพิ่มทุกวัน
อืม
อืม
คือให้ทุกอย่างดู มีความขลังแล้วก็สามารถปกป้องเราได้ใช่ไหมครับ
ใช่ จะนำโชคและลาภด้วย
โชคลาภด้วย
และสิ่งนี้อยากจะให้ไป ปกป้องและคุ้มครอง
โอ้
สิ่ง
อันนี้คือแก้วขนเหล็กใช่ไหมคะ
และถามได้ และใช่สิ่งนี้แหละที่จะสู้กับเขาได้
อืม
และจะ หากเขาคิดจะทำของหรือสิ่งใดที่ไม่ดีใส่จะช่วยและปกป้อง
อืมคือป้องกันพวกคุณใส่มนต์ดำในตัวเลย
ใช่นี่
คือเอาตรงนี้ตื่นเต้นมากคนไม่เจอเห็นไม่เคยเห็นแบบแร่เหล็กไหลที่เป็นแบบนี้มาก่อนเอาตรงผมไม่เคยเจอชีวิตเนี่ยเป็นครั้งแรกนะเอาตรง ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
นี่ทีแรกอะมันจะเป็นก้อนอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็เราเอาไปทำให้เป็นแบบนี้
เพื่อให้แบบอยู่ในเฮ้ยเขาว่าพวกเหล็กไหล
ใช่เล็กลงแล้วก็ทีนี้
มันโตเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ถ้าเอาน้ำผึ้งมาทานเนี่ยเริ่มงอกเห็นปะเนี่ยทีแรกไอ้ก้อนเนี่ยถาม
อืม
PFC เลยเขาเคยเห็นผมเอาน้ำผึ้งเนี่ยถาม
อ๋อ
เนี่ยจะงอกใช่ใช่
เพิ่งทำให้มันเจริญงอกงาม
จะงอกขึ้น ถ้าเป็นของแท้อะจะงอกแต่ถ้าเป็นของปลอมก็จะไม่มีการงอกนะครับ
อ๋ออันนี้คืออย่างที่บอกครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เหล็กไหลอยู่แล้วคือจะมีการโตเรื่อยๆไม่มีการเล็กลง
อืม
ใช่แล้วก็
เหมือนความชีวิตเราจะยั่งยืนเรื่อยๆอย่างนี้ปะสื่ออย่างนี้ปะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แร่เหล็กไหลธรรมดานะเจ็ดสีลองสังเกตลองสังเกต
ผมขออนุญาตนะครับพี่เมย์ขอสัมผัสเลยนะพี่เพชร
ลองสังเกตลองสังเกต
เนี่ยถูกชะตากันนี้มากเลยสังเกตที่สีนะพี่เบียร์ใช่ไหม
อื
จะมีสีแวววาวมาหลายสีเหมือนเป็นสีรุ้งแล้วมันจะแปลงใช่ไหม นี่พี่สวยมาก
เขาเรียกว่าเจ็ดสี
เจ็ดสีใช่ไหม
ใช่แล้ว
และเจ็ดสีจักหายากกว่าสีธรรมดา
ใช่เจ็ดสีหายากมากเลยนะ
คือรูปทรงแต่ละรูปคือมันจะไม่เหมือนกันนะมันแตกต่างกันไปจะมีรูปหยดน้ำบ้างรูปวงรีรูปไข่บ้างนะก็แตกต่างกันออกไปแต่ละส่วนนี่คือมันโตไม่เหมือนกันใช่ปะมันมีการเจริญงอกงามไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ใช่
โอ้โหมีก้อนใหญ่มากนี่คือก้อนตอนแรกเป็นก้อนนี้ใช่ไหม
และใช่ หากอยากจักบูชาที่บ้าน จักเป็นก้อนเยี่ยงนี้
เป็นสีเหมือนไทเทเนียมเลยพี่ดิ
อืมมันเป็นแร่หลายเจ็ดสี
พี่ดูดิความอลังการของผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนนะ
นี่อันเนี้ยถ้าสังเกตอะมันเหมือนคล้ายๆรูป
คนนั่งสมาธิป่ะเหมือนมากใช่
อืมใช่คนคล้ายๆคนนั่งสมาธิเลยนะโอ้อันเนี้ย
ใช่ สวยนี่สวยมากเลย
ใช่
โอ้แต่ชิ้นคือแบบไม่ธรรมดาจริงทุกคนตั้งแต่แรกไหลจนถึงแก้วขนเหล็กอย่างนี้ที่
แก้และอย่างความพิเศษแก้วคนเหล็กตรงไหนรู้ป่ะ ถ้าดูดีๆอ่ะเขาจะมีไหมทองนะรู้จักไหมทองไหมสีเหลืองนี่คือไหมทอง
อ๋อที่เรียกเขาว่าไหมทอง
ใช่ เขาเรียกว่าไหมทอง
มีความพิเศษ
ใช่
มากกว่าขนเหล็ก
ใช่
อ๋อ
คือมันจะมีไหมทองสีดำกับไหมทองสีทอง
อ๋อ
เนี่ยแหละ
เป็นขนเหล็กและไหมทองจักดีแลเหมือนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ดีเหมือนกันเลย
อืม
และแค่ต่างกันแค่สี
แค่ต่างกันแค่สีแต่ว่าดีเหมือนกัน
เขาอาจ จะเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าและแก้วโป่งขาง
ใช่อีกอย่างแก้วคงคา
อ๋อ แต่สวยหมดเลยอะ
นี่
สวยหมดเลยทุกคน
ใช่
คือตอนเนี้ยที่ผมดูมาเนี่ยผมชอบมากชอบทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเลยตอนนี้ทุกคน
นี่ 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 สวยไหม
อันนี้ว่าอะไรครับพี่แฟรงค์
เนี่ยแก้วคุณเหล็กเหมือนกัน
อ๋อ
นี่
อุ๊ย
อันเนี้ยสามารถห้อยคอได้เลย
สวยมากเลยพี่
อืม เนี่ยห้อยอย่างนี้ได้เลยนะ
คือเอาตรงมันไม่ซับซ้อนในการใช้นะแค่ห้อยคอปกติเออแล้วก็เรื่องของการบูชาที่ผมขอรบกวนพี่อีกนิดหนึ่งต้องมีการท่องคาถาอะไรหรือเปล่า
ห้อยคอจบเลย ไม่ไม่ไม่
อยู่ที่จิตใจเราปะ
ใช่
อ๋อ
แต่มัน
อันนี้มันมีการปลุกเสกแล้ว
ใช่
อ๋อก็คือตามกฎคืออย่าพยายามอย่าทำผิดศีลนี้หรือเปล่าที่พระที่บูชาครับ
แล้วก็อย่าลอดใต้ราวผ้าอะไรประมาณเนี้ย
ใต้เราผ้า อ๋อ เพื่อความแบบปกป้องให้มันขลังนาน
ใช่ครับ
ๆนี่สวยมากเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ลองไปได้
ทุกคนดูดิ
อันเนี้ยคืองอกขึ้นสวยมากเลยทีแรกนี่ยังไม่งอกนะทีแรกมี PFC หลายคนเนี่ยขอเช่าเนี่ยผมจะให้เขาเช่าแล้วทำไปทำมาผมก็เลยเอาน้ำผึ้งมาทาไว้เนี่ยประมาณ2-3 อาทิตย์นั่นเนี่ยที่งอกขึ้นมาเนี่ย
อื ม
คือแบบงอกแบบสวยมาก
อาจจะช้าและเร็วจะใช้เวลาต่างกัน
ใช่ครับ
มิเช่นว่าทาและงอกเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
จะต้องใช้เวลาและทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องใช้เวลาทั้งหมด
อืมก็อยู่ที่นะอยู่ที่ บางช่วงเนี่ยบางคนอาจจะบูชาแล้วแบบบุญทำบุญได้บ่อยๆมีบุญสูงเนี่ยก็จะงอกเร็วใช่ไหม
และใช่ และถูกต้อง
อุ้ยสวยมากเลยนะดู
สวยไหม
อืมอืม
มันสวยมากดูว่ามีราศีมากเลยอะ
คือ คือ PFC เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาเช่าไปเขาก็เก็บไว้ในกระเป๋าเก็บไว้ในหิ้งอะ
อ๋อ
แล้วผมจะให้ดูนะนี่ที่ผมเก็บในหิ้งส่งเลยอะและเออแก้วคุณเหล็กเม็ดก้อนใหญ่นะ
ครับ
อันนี้มี PFC ขอเช่าเยอะมาก นี่เคยเห็นยัง
ผมไม่แปลกใจทำไม
นี่
Mr. frank ติดกล้องวงจรในบ้านนี้เพราะว่าของศักดิ์สิทธิ์
ใช่ต้องติดกล้องวงจรนะ
ในบ้านเยอะแบบนี้ไม่แปลกใจนะครับผม
นี่ อันนี้เป็นก้อนใหญ่ของ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
แก้วคนเหล็กลองดูข้างในอะใหม่ของอันเลยอะ
โอ้โห
สังเกตดิ
โอ้โหมันแบบเห็นทะลุปลอดโปร่งทุกคน
อันนี้จะสีทองสีทองทั้งก้อนเลย
ใช่อันนี้
มันทะลุปลอดโปร่งเลยพี่เห็นไหม
สีทองทั้งก้อนเลยนะ
ทะลุปลอดโปร่งมาข้างในเห็นชัดมาก อันนี้คือมันพิเศษกว่าก้อนอื่นใช่ไหมเพราะ
ฮะ
มันก้อนใหญ่
คือมันเป็น ใช่มันคือ ปกติมันก็ก้อนใหญ่แต่เราไปทำให้ปริมาณขนาดนี้เพื่อ PFC หลายๆท่านจะได้เช่าไปด้วย
อ๋อคือให้มันได้หลายหลายคนที่ต้องการมาเช่า
ใช่ คือสมมติถ้าเขาเช่าก้อนนี้ไปก็ได้แค่คนเดียว
อ่าฮะ
เราอยากแฝงเนี่ยข้างในมันใหม่ทองไปเลย
แต่ทีนี้มันดีที่อย่างคือมันออกมาเป็นรูปทรงที่สวยแล้วก็ห้อยคอได้สบายบางคนทำเป็นแหวนก็มีใช่ไหมบางคนไปทำเป็นอ๋อ
ใช่ใช่ มี
มีคนต้องการแบบไหน
คืออันนี้คือ เราจ้างช่างเขานะคือเราสนิทกับช่างเขามาตั้งแต่สมัยเราทำนินนะ
อ๋อ
นั่นนะ
เออนี่เขาก็เข้าใจนะเขาก็เข้าใจออกแบบให้มันคือ
ก็ ใช่เขาให้เราไปทำกรอบ เนี่ยอันเนี้ยฝีมือช่างแต่เนี่ยฝีมือหญิงเพชร
อืม
อืม
ในการถักเชือกใช่
นี่นะ ถักขึ้นมาอย่างนี้นะ
ใช่ถักเชือก
โอ้เก่งมาก
ยากมาก
ยากจริง <laughs> เพราะว่ามันละเอียดแล้วก็แน่นมากคนจะมา
ใช่ครับ
ว้าว
และจะมีคุณตาอีกท่านหนึ่งที่ช่วยเรา
คุณตามีคุณตาคนหนึ่งที่กระจายรายได้ให้กับเขาเขาก็เก่งมาก
อ๋อก็ดีนะเพราะว่าให้คุณตามีรายได้กับตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่
อืมดูสวย
เหมือนคล้ายๆคนนั่งสมาธินะ
อืมเหมือนมาก
สวยมากเนี่ยอันนี้ก้อนใหญ่ แก้วขนเหล็ก อันนี้แร่เหล็กไหล
สวยมากอย่างคือแบบสวยสวยนะทุกคนนะมีของเด่นๆทุกคนสวยจริง ซึ่งวันนี้ผมก็ ดีใจที่ จะขอแบบว่าพี่เพชรนำไปแบบบูชาป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็ พี่คนไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะทุกคนนะสวยมากทุกคน
เอาอย่างนี้พี่ FC คนไหนนะที่สนใจนะสามารถทักไปหาเพื่อนแฝดก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ใช่ทักไปหาเพื่อนแฝดก็ได้
โอ้
แล้วก็ใครที่แบบว่า
อืมขอบคุณค่ะ
จะทักมาหาเพื่อนแฝดก็ได้ทักมาหาผมก็ได้ก็แล้วแต่นะก็เหมือนแบบเดียวกันเลยนะครับตอนนี้นะ
นี่ครับนี่เชิญนะครับ
แล้วผมบอกให้นะคือเพื่อนแฝดเนี่ยเขารับจากผมเนี่ยเป็นของแท้นะ
โอ้โหสวยมาก
ที่มาจากหญิงเพชรนะครับวิดีโอก็เป็นการยืนยันหลักฐานนะ
โอเค ทุกคนเนี้ยผมมาทำคลิปไม่เห็นนะผมไม่ได้ว่าจะพูดพล่อยๆหรือว่าพูดลอยๆนะนี่ครับนี่คือ
อืม
หลักฐาน
รายการวิดีโอที่ผมมาถึงบ้าน Mr. frank แล้วก็มาหาพี่หญิงเพชรรับของจากมือพี่หญิงเพชรเมื่อสักครู่นี้เลยสดๆร้อนๆทุกคนนะทุกอย่างนี้คือ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของปลอมหรืออะไร
ไม่มี
นี่ครับจากมือพี่หญิงเพชรทุกคนนะให้เห็นกันจะๆแจ้งๆนี่เลยทุกคนนะแล้วแต่ละอย่างคือสวยมากพี่
แล้วก็เรามีเชือก
มือ
เอาไปเป็นสร้อยก็ได้เนาะ
ให้ด้วยนะ
ตื่นเต้นมาก
หรือไม่ก็จะเก็บไว้
อุ้ยก้อนนี้สวยเห็นชัดเจนมาก
แล้ว เวลาเข้าป่าติดตัวไว้บ้างเถอะ
ได้ครับพี่หญิงเพชร
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็นี่ครับสิ่งผมต้องการเข้าป่าคือของแบบที่ป้องกันพวกคุณไสยมนต์ดำ
อืม
แล้วก็ช่วยในการปกป้องรักษาตัวเองในการเดินทางเข้าป่าทุกคน
นี่เชือก
อ๋อมีเชือกอยู่ในตัวอืม
อ๋อ
นี่เอาไว้ห้อยอย่างเงี้ยเวลาเข้า
โอ้
ร้อยเข้าไปก็ห้อยคอได้แล้ว
สบายสบายเลยแล้วอย่างเชือกนี้มันใส่สบายมากนะ
โอ้โหสบายมากไม่ต้องกลัวมันจะหลุดเพราะมันมีตุ่มให้ใส่เข้าไปเห็นปะ
เออ ผมว่ามันดีกับพวกสร้อยเป็นพวกเลสผมว่ามันหนักคอเปล่านะเบา
มันดีมาก ใช่ใช่ อีกอย่างสร้อยพวกเหล็กอะคือเขาจะไอ้นี้นะ มีสมมติถ้าแบบอันนี้มันจะขึ้นสนิมขึ้นอะไรเงี้ยโดนแดดแล้วมันจะร้อน
อ่า อ่าบางคนใส่ไม่ถูก
แต่ถ้าเป็นเชือกนี่ไม่เนี่ยมันจะสวยไง
โอ้
เห็นปะ
สวยมากพี่สวยมากจริง โอเคงั้นวันนี้ผมสำเร็จภารกิจผมมาหาพี่ Mr. frank ละได้รับของจากพี่หญิงเพชรละแล้วก็พี่ FC คนไหนที่ผมบอกไปสนใจก็ติดต่อมาได้นะทุกคนนะ
ใช่
ผม ให้เห็นกับตานะมาถึงที่จริงๆไม่ใช่ว่าจะพูดมั่วๆอ่ะน้องเก่งก็มากับผมด้วยนะ Mr. frank ก็อยู่กับผมด้วย
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอพักผ่อนแล้วก็ให้พี่หญิงเพชรพักผ่อนก่อนดีกว่าเพราะผมรบกวนมากละไว้พบกันคลิปหน้าใครอยากจะได้อะไรติดต่อเข้ามานะสอบถามเข้ามาผมทิ้งเบอร์ไว้นะทุกคนนะใครมีเบอร์ผมอยู่โทรเข้ามาเลย
ได้ ได้ครับ
ขอบคุณมากพี่เพชร โอ้โหสวยๆเลยทุกคนดูดิ
และระวังพ่อของ ดวงฤดีไว้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เขา และจ้องที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีใส่อยู่ ผู้ที่โดนกับผู้ที่ จ้องจะทำร้ายเขา บอกกล่าวและเวลาใดระวังไว้เถิด
ได้ครับ ทุกคนก็เตือนเราให้ระวังตัวนะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่มีการบอกเวลาล่วงหน้านะสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องระวังตัวเอง ไม่มีใครบอกล่วงหน้าจะทำอะไรเราตอนไหนทุกคนนะต้องระวังตัวเอง
ใช่หญิงเพชรบอกว่า หญิงเพชรบอกกับผมว่าหลังจากเนี้ยให้ระวัง
อืม
อาจารย์ของดวงฤดีมากๆให้ระวังนะแต่ว่าถ้ามีแก้วขนเหล็กหรือว่าแร่เหล็กไหลเนี่ย
อืม
ไม่ต้องห่วงเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้100%
อืม
ลองพกติดตัวไปดูไม่งั้นก็ลองห้อยติดคอไปแอบไม่ต้องให้เขาเห็น
อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวหลังจากผมกลับไปอะ ผมจะไปตามล่าไอ้หมอผีของมันดูนี้มันจะเจอแก้วคนเหล็กมันจะเป็นไงทุกคนรอดูทุกคนนะ ผมจะไปหาพวกมันให้ได้แล้วก็จะลองดูเลยว่าแก้วคนเหล็กเนี่ย มันจะสู้ผมไหวหรือเปล่ารอดูทุกคนนะเราชมคลิปเลยโอเคงั้นทีนี้ผมขอกลับลาพี่หญิงเพชรก่อนนะครับพี่หญิงเพชรขอบคุณมาก
ใช่
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงเพชร
เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนนะยังไงฝากติดตาม
ดีใจมาก โอเค
พี่แฝดกันไปเรื่อยแล้วก็น้องแสงเดือนด้วยแล้วก็ติดตามพวกเราทุกๆคนนะไม่ว่าจะที่อยู่ในเขาเรียกที่เป็นเพื่อนๆเราฝากติดตามทุกๆคนเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะเดี๋ยวรอดูคลิปหลังจากนี้ได้เลยหลังจากที่เพื่อนเนี่ยได้แก้วขนเหล็กหรือว่าแร่เหล็กไหลไปเนี่ยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าพี่
อืม
FC ท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักไปหาเพื่อนได้เลยนะครับหรือว่าทักมาที่เราก็ได้แล้วแต่เลยนะ
อืม
ทักได้พี่ FC อยากจะไปทักเพื่อนแฝดก็ได้ทักมาผมก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะมาจากเรานะแต่ว่ายืนยันเลยว่าแก้วขนเหล็กนี้เพื่อนแฝดมาหาผม
อืม
นะครับผมวิดีโอนี้ยืนยันได้
นี่คือการันตีนะนี่ยืนยันการันตีแล้วผมมาถึงที่จริงๆนะทุกคนรับกับมือพี่หญิงเพชรเลยโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พอปิดคลิปแล้วนะเจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับผม
โอเค เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ